ศรีสะเกษคึกคัก พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา วันนี้ที่วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เต็มไปด้วยความคึกคักและเปี่ยมไปด้วยศรัทธา เมื่อพุทธศาสนิกชนจำนวนมากต่างพร้อมใจกันร่วมทำบุญตักบาตร เวียนเทียน และถวายเทียนพรรษา โดยมีนายทวีศักดิ์ทรงอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการ ประชาชนและนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ภายในงานมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และพิธีถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน แด่พระภิกษุสงฆ์ โดยพระวชิรสิทธิธาดา เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุสงฆ์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอย่างสงบงดงาม ขณะที่พุทธศาสนิกชนต่างสวมใส่ชุดขาว ร่วมเวียนเทียนเพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัย ด้วยจิตใจเปี่ยมศรัทธา จังหวัดศรีสะเกษยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการทำความดี ลดละอบายมุข และร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ฉัตรชัยพรหมมาศถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุล ข่าว ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน